ギアセカンド。
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิว สึนะโยชินะฮะ ในเกม Reborn Hitman อะไรสักอย่างฮะ แต่เป็นเกมของ PSP นะครับ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มจากท่าไม้ตายก่อนนะครับ ของสึนะจะมีอยู่ อะไรวะ เดี๋ยวสามท่าจะมีอยู่สามท่านะฮะ มาเริ่มกันเลย จากท่าที่หนึ่งนะฮะ ก็คือ ผ้าคลุมของรุ่นที่หนึ่งนะฮะ ถ้าใครเคยดูอนิเมะนะฮะ นี่แบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ผ้าคลุมของรุ่นที่หนึ่งฮะ มาดูท่า ที่สองเลยนะครับ ท่าก็คือการงัดขึ้นนะฮะ แบบนี้ มาดูท่าที่สามกันนะครับ นั่นก็คือ X Burner นั่นแหละฮะ มา ถ้าเรากดชาร์จนะฮะ มันจะมีเวลาการชาร์จหน่อยนะฮะ กดผิดไอ้สัตว์ แบบนี้ X Burner นะฮะ มันต้องชาร์จด้วยนะฮะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องชาร์จละ แบบนี้ ถ้าเราแบบปล่อยไวเกินมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ได้แรงอะไรมาก มาดูการโจมตีปกติบ้างนะครับ มา ปึ๊บ ของสึนะจะเป็นการพุ่งนะฮะ แบบนี้นั่นเอง พุ่งไปแล้วแบบนี้ฮะ นี่ครับ นี่ครับ ของสึนะก็ถ้าโจมตีปกติมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรฮะ ก็คือพุ่งไปโจมตีนั่นแหละฮะ เอาง่ายๆเลย มา ดูท่าป้องกันมาฮะ นั่นคือเดือดทะลุจุดศูนย์นั่นแหละฮะ เดือดทะลุจุดศูนย์นะครับ เดือดทะลุจุดศูนย์ ผมอาจจะพูดไม่ชัดหน่อยนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ บ๊ายบาย